ประกันสังคมเตรียมโอนเงินชดเชยรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ นำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบัน สาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดต เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม สำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตข่าวด่วนนะคะ จากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ประกันสังคมเตรียมโอนเงินชดเชยรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาภายในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ประกันสังคมพร้อมจ่ายเงินชดเชยรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตามมาตรการชดเชยรายได้ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ซึ่งเป็นลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา โดยการโอนเงินเข้าบัญชีให้ผู้ประกันตน ภายในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แน่นอน นางพิสมัยนิธิไพบูลย์รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังได้จัดสรรโอนเงินงบประมาณโครงการ มาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา เพื่อให้สำนักงานประกันสังคมเตรียมโอนเงินช่วยเหลือให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ที่เคยยื่นรับเงินกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัย แต่ไม่ได้รับการชดเชยรายได้ เนื่องจากส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมยังไม่ครบ หก เดือน ภายใน สิบห้า เดือน โดยสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตน ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อยังสำนักงานประกันสังคมแต่อย่างใด และเมื่อโอนเงินแล้วสำนักงานประกันสังคมจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ผู้ประกันตนทราบทันที โดยสำนักงานประกันสังคมกล่าวย้ำถึงคุณสมบัติผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการดังกล่าวว่า จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีสัญชาติไทย ที่อยู่ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ครบ หก เดือน ภายใน สิบห้า เดือนนะคะ นับย้อนหลังตั้งแต่งวดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นไป และไม่ได้รับการเยียวยาจากกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่อย่างใด ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ขอบคุณข้อมูลข่าวจากศูนย์สารนิเทศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน และนี่คือการอัปเดตข่าวล่าสุดจากประกันสังคมนะคะ